สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นสวนเร่งด่วนที่เราสร้างในช่วงกักตัวค่ะ ก็ปลูกในดินบ้างเนาะในกระถางก็มีนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะในถุงพลาสติกสีดำก็มีนะคะ แล้วก็ปลูกหลายอย่างค่ะเพื่อนๆอย่างละนิดละหน่อยค่ะ พอดีในช่วงกักตัวค่ะเพื่อนๆซื้อหากระถางไม่ได้นะคะร้านหลายร้านเขาก็ปิดเนาะ เราก็เลยหันมาใช้ถุงพลาสติกสีดำ มาปลูกผัก อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ผลที่ได้ดีเกินคาดค่ะเพื่อนๆต้นทุนก็ต่ำด้วยค่ะ สามารถปลูกผักได้หลายอย่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีผักอะไรบ้างค่ะ อย่างตรงนี้เพื่อนเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าอันนี้เป็นหอมแบ่งค่ะเพื่อนๆการเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีถัดมาก็เป็นสวิชาร์ดนะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายเนาะ ปลูกขึ้นงามเหมือนกันค่ะในถุงพลาสติกสีดำค่ะเพื่อนๆนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีผักสลัดค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นกรีนคอสนะคะก็ยังมีบีทรูทก็ปลูกได้นะคะเพื่อนๆอีกถุงหนึ่งนั้นก็เป็น ผักสลัด butterhead ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าปลูกได้หลายอย่างเลยนะคะต้นทุนก็ต่ำด้วยนะคะ การเอาถุงพลาสติกสีดำเนี่ยมาทำเป็นถุงปลูกผักเนี่ยมีวิธีการง่ายๆค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราทำยังไงค่ะ สิ่งที่จำเป็นค่ะเพื่อนๆเราก็ต้องมีถุงพลาสติกสีดำเนาะ ถุงที่เราซื้อมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นถุงที่ใช้งานหนักได้นะคะมีความหนาเนาะ ยิ่งหนาก็ยิ่งดีค่ะจะได้ใช้ทนทาน ความจุของถุงนี้ก็มีประมาณ80ลิตรค่ะ เราต้องการกรรไกรด้วยนะคะ เพื่อเจาะรูด้านล่างค่ะ ลักษณะของถุงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้ถุงนี้ไปปลูกผักค่ะเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องเจาะรูก่อนเนาะ เพื่อให้มีรูระบายน้ำค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับในการปลูกผักนะคะ เราก็ เริ่มจาก ด้านล่างนะคะตรงกลางของถุงนะคะแล้วก็ตัดคล้ายๆสามเหลี่ยม แบบนี้ค่ะมันก็จะมี รูนะคะให้น้ำระบายออกมานะคะเพื่อนๆนะคะ และแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะเจาะตรงไหนนะคะก็ขอเจาะให้มีรูระบายน้ำเนาะ เสร็จแล้วขึ้นมาด้านข้างประมาณสัก 4-5 นิ้วเนาะ เราก็ตัดอีก เพื่อนๆ อย่างนี้ค่ะ ด้านตรงข้ามก็ตัดเหมือนกันค่ะ ปกติเราตัดเพิ่มอีกค่ะเพื่อนๆตัดตรงกลางขึ้นมาอีกนะคะ เราพับครึ่งถุงเนาะ จากตรงนี้เป็นตรงกลางใช่ไหมคะเรานับขึ้นมาอีกประมาณ 7-8 นิ้วค่ะเพื่อนๆเราก็ตัดสามเหลี่ยมอีกค่ะ แล้วก็พับง่ายๆค่ะเพื่อนๆพับครึ่งเนาะ พับครึ่ง แบบนี้ค่ะ แล้วก็เจาะขึ้นมาอีกหน่อย พอเปิดออกมาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็มีด้านล่างเนาะ1ที่ที่เราตัดไปใช่ไหมคะ2 3 4ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็เปิดถุงพลาสติกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พับถุงลงมาค่ะ ก็พับลงมาประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่าต้องการสูงกว่านี้หรือเปล่านะคะก็แล้วก็ปรับเอาเองเนาะ ลักษณะโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็กะดูเอานะคะว่าความสูงของดินเนี่ยเราต้องการประมาณเท่าไหร่นะคะ เพื่อให้ขอบถุงเราแข็งแรงค่ะเพื่อนๆเราพับมานะคะประมาณสัก 2-3 นิ้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็พับมาแบบนี้ค่ะ ก็ให้มีขอบแบบนี้นะคะ จะมีขอบอยู่นะคะ แล้วก็พับลงมาง่ายๆค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราได้นำถุงพลาสติกสีดำที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆมาวางไว้กับถุงที่เราปลูกหอมแบ่งนะคะ เราจะมาเอาดินใส่เนาะว่าเราเอาดินใส่ในถุงยังไงนะคะแล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญอันแรกเลยนะคะเพื่อนๆตรงก้นของถุงเนี่ยต้องมีการระบายน้ำได้ดี นอกจากเราจะตัดรูแล้วเนาะเราก็ต้องมีเศษก้อนหินก้อนอิฐ นะคะใส่ตรงก้นถุงนะคะถ้าไม่มีเนี่ยเพื่อนๆจะใช้โฟมก็ได้ แบบนี้ค่ะอันนี้เป็นโฟมที่เราตัดมานะคะ เราก็จะเอามาใส่ตรงก้นถุงค่ะ สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆถุงเราเนี่ยต้องระบายน้ำได้ดีค่ะถึงจะปลูกผักงามนะคะ สำหรับส่วนผสมของดินเนี่ยนะคะเราใช้2อย่างค่ะเพื่อนๆนะคะก็เป็นหน้าดินจากสวน ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นหน้าดินจากสวนค่ะเพื่อนๆ ที่อยู่ในถุงพลาสติกที่เพื่อนๆเห็นนี่นะคะอันนี้เป็นปุ๋ยหมักเองนะคะ เป็นเศษขยะจากครัวเรือนเนาะเศษใบไม้ใบหญ้าจากสวน หลังจากที่มันเน่าสลายแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นปุ๋ยอย่างดีที่ทำให้ผักงามนะคะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยฟรีๆด้วยนะคะไม่ต้องซื้อหาก็เอาขยะเศษผักนะคะ จากครัวเรือนเนาะแล้วก็ใส่ถังหมักไว้ให้มันเน่าสลายค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยจากสวนด้วยนะคะเป็นเศษใบไม้ใบหญ้านะคะเราก็เอาใส่ในถังให้เขาเน่าสลาย เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใส่ลงไปในดินแล้วเนี่ยก็ทำให้มีอินทรีย์วัตถุสูงในดินนะคะปลูกผักก็งามค่ะเพื่อนๆ เริ่มแรกนะคะเพื่อนๆเราก็กระจายโฟมให้ไปทั่วๆเนาะแล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ตามไปด้วยปุ๋ยหมักเองค่ะ อัตราส่วนก็ดินสัก2ส่วนค่ะเพื่อนๆหน้าดินนะคะแล้วก็ ปุ๋ยหมักเอง1ส่วนนะคะเสร็จแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันค่ะ รู้สึกว่าความสูงยังไม่พอนะคะเราก็จะเพิ่มดินไปอีกค่ะเพื่อนๆ สำหรับปุ๋ยบำรุงดินค่ะเราใช้ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ หรือปุ๋ยขี้ไก่แบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็ใส่ลงไปในดินนะคะแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เท่านี้ก็พร้อมที่ปลูกผักได้ค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ถุงพลาสติกนี้ปลูกเคลค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็น scarlet kale เนาะหรือเคลสีม่วง คะน้าใบหยิกค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ ตอนนี้ถุงปลูกผักในสวนผักเร่งด่วนในช่วงกักตัวของเราก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นคือเคลหรือคะน้าใบหยิกค่ะเพื่อนๆ เราสามารถปลูกผักได้หลายชนิดในถุงพลาสติกสีดำค่ะเพื่อนๆ อย่างที่เราปลูกอย่างที่เห็นนี้นะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ นอกจากมันฝรั่งแล้วนะคะ ก็ยังสามารถปลูกมะเขือเทศได้ค่ะ อันนี้เราปลูกในถุงพลาสติกสีดำค่ะ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นถุงดินเก่านะคะ เราก็เจาะรูแล้วก็พับลงมานะคะ แล้วก็ปลูก มะเขือเทศได้ค่ะ มะเขือเทศเราก็โตดีกำลังออกดอกด้วยค่ะ อย่างด้านนี้ริมรั้วนะคะเพื่อนๆเราก็ปลูกมะเขือเทศในถุงพลาสติกสีดำ อันนี้ก็เป็นถุงดินเก่าเนาะก็นำมารีไซเคิลได้ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องซื้อค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีถุงสีดำแบบนี้ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เอามาใช้ได้ค่ะ